หน้าเก่าสวยกว่าทำเยอะไปจำไม่ได้เลิกพิมพ์เถอะค่ะคุณ ไอซ์ ปรีชญาซัดหน้าใหม่ดีกว่าหลังคนตั้งแง่กับหน้าเก่า เรียกได้ว่าแซบถึงทรวงเลยจริงๆนะคะสำหรับลุคใหม่ของนักแสดงสาวไอซ์ ปรีชญา ที่ล่าสุดมาในลุคสายฝอด้วยดัดผมหยิกลอนและทำสีเป็นน้ำตาลอ่อนประกอบการโทนลุคเฉี่ยวที่เราไม่เคยเห็นสาวไอซ์ในลุคนี้มาก่อนบอกเลยว่าสวยจึ้งมากๆแต่ถึงจะสวยขนาดนี้แต่ก็ไม่วายเจอกับดราม่าอีกเช่นเคย หลังมีคนไปตั้งแง่กับเธอว่าไปทำศัลยกรรม ไม่น่าไปทำหน้าเพิ่มเพราะหน้าเดิมสวยกว่าทำเยอะ จนจำหน้าเดิมไม่ได้พอได้เห็นนะคะ เธอก็ได้ร่ายข้อความยาวเหยียดเลย โดยสาวไอซ์ยังได้ลงแคปชั่นร่ายยาวฟาดแรงถึงพวกที่ชอบจับผิดบูลลี่คนอื่นเวลามีการเปลี่ยนลุคแตกต่างไปจากเดิม โดยได้ระบุข้อความว่า "If you don't like my look, it's your problem, not mine. I rather be happy with myself than start trying to please everyone else." ขอโทษนะคะ ตั้งแต่แรกเลยไอซ์ไม่ได้มีชื่อเสียงจากหน้าที่สวยค่ะ เคยโดนบูลลี่ด้วยว่าหน้าตาแบบนี้เอามาเป็นนางเอกได้ยังไงสรุปยังไงดีล่ะคะ มีชื่อเสียงจากฝีมือการแสดงและผลงานค่ะ ใครคิดว่าเล่นบทไหนไม่ได้กรุณาติดต่อผู้จัดให้หน่อยค่ะ ไหนคอมเมนต์สิ ชอบกันไหมคะ เวลาที่มีคนชอบมาจับผิดบูลลี่หน้าตาคนอื่น รูปร่างคนอื่น ฐานะคนอื่น แต่งตัวยังไง ผมจริง ผมต่อ ทำหน้าตรงไหนไหม ตรงไหนเก่า แต่งหน้าลุคนี้ไม่สวย ทำผมแบบนี้ไม่รอด แบบอื่นดูดีกว่า เรียบร้อยน่ารักกว่า แต่งตัวเปิดเผยเกินไป ดูไม่แพง แต่เรียบร้อยนางเอกไปก็ดูป้านะ ติดดินไปนะหยิ่งจังคนนี้พูดตรงดี แต่ว่าพูดแรงแต่แรงไป สร้างภาพหาแสงใช้ของแบรนด์เนมหรือเปล่า ของจริงหรือของปลอม คนที่เราจะคบหรือจะแต่งงานด้วยเป็นใครหล่อรวยจนไฮโซไหมรักกันอยู่หรือเลิกกันแล้ว ตัวเราจะรวยจะจนแค่ไหนแล้วยังไงคะ ใครมีสิทธิ์ตัดสินเราได้บ้างหรอ แสดงความคิดเห็นได้นะคะ ไม่ผิด แบบมีวิจารณญาณ และก็หน้าเก่าสวยกว่าทำเยอะไปจำไม่ได้เลิกพิมพ์เถอะค่ะคุณมันเก่าละหลายปีละ ถ้าแสดงไม่ดีตรงไหนอันนี้เต็มที่เลยค่ะ เพราะนั่นคืออาชีพของไอซ์ ไอซ์เกิดมาจากการเล่นหนังฉะนั้น หน้าตาเปลี่ยนไปใช่แต่ฝีมือการแสดงก็เปลี่ยนไปด้วยดีขึ้นกว่าตอนที่เล่น ATM Error อีกค่ะ คุณรู้จักไอซ์ ปรีชญาจากไหนคะ ATM Error หรือ I Fine Thank you Love you แต่จริงๆจะว่าไปไอซ์ก็เสียดายหน้าเก่าตัวเองนะคะ แต่หน้าใหม่แพงกว่า จำเป็นต้องอยู่กับหน้านี้ต้องขออภัยถ้าหน้านี้ไม่ถูกใจท่านผู้ชมนะคะ เรฟถูกส่งเข้ามาให้ทำหน้านานาชาติเลยค่ะ แต่ทำหน้าตามที่ทุกคนชอบหมดไม่ได้หน้าคงแปลกน่าดูเลยค่ะ เอาที่เราชอบและไม่เดือดร้อนใครดีกว่าเนาะ ถ้าจะไม่ถูกใจตรงไหนอยากให้เพิ่มรบกวนส่งเงินมาด้วยนะคะ พอดีไม่มีงบ เลขบัญชีไลน์หรือในไบโอได้เลยเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ งานนี้ก็มีเหล่าคนบันเทิงและบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นต่างๆ ซึ่งหากใคร ยังไม่ทราบนะคะสาเหตุที่ต้องทำศัลยกรรมโดยเจ้าตัวเผยว่าช่วงชีวิตที่พลิกผันของตัวเอง เมื่อตอนเป็นนักแสดงตอนนั้นเป็นนางเอกร้อยล้านแล้วจำได้ว่ากำลังจะไปถ่ายซิทคอม ขับรถไปเองหลับในชนกับรถ6ล้อตอนนั้นคิดว่าไม่รอดแล้วไอซ์สลบไป10นาที แล้วตื่นมาเจอกู้ภัยที่มาช่วยตอนนั้น เลือดเต็มหน้าในใจก็ยังคิดว่าจะไปถ่ายงานยังไงไม่ได้คิดอย่างอื่นเลย อาการตอนนั้นหนักมากจริงๆต้องเสียโฉมไปเลยต้องใช้หมอ5คนรักษาและ เหตุครั้งนั้นคือจุดเริ่มต้นของการทำศัลยกรรมเพราะซี่ขวาไปหมดเลยทั้งตัวและหน้า ตอนนั้นต้องไปหาหมอสัปดาห์ละครั้งไอซ์ไม่ส่องกระจกเลย3เดือนต้องเอาผมมาบังหน้า ยอมรับว่าตอนนั้นสภาพจิตใจแย่มากเหมือนว่าเราหยุดงานด้วยแต่เราก็มีเวลาคิดเยอะขึ้น ก็พยายามหาหมอรักษาหน้าให้ดีขึ้น กว่าจะกลับมาเหมือนเดิมก็ใช้เวลา 2 ปีกว่าจะลงตัวที่หน้าปัจจุบันทำทุกอย่างทั้งหมดน่าจะเกิน 10 ล้านบาท